ทำคะแนนรอเป็นแฟนเธอ นายณภัทรยิ้มรับควงใบเฟิร์นเดทที่เยาวราช ด้านหนุ่มกรรชัยปัดเป็นพ่อสื่อ แต่บอกเลยว่าฟิน ไม่ขอเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า สิงห์วรรณสิงห์ขอเวลาทำใจหลังเลิกมาริยา ป๊อปโชว์วันนี้เอาใจคนอยากมีแฟนก่อนเขาดาวกับซิงเกิลรีบเลยจากมิวส์อรพัสยา ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ใน Pop News Daily ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้าสู่ Pop News Daily ค่ะ วันนี้อยู่กับ Aim Satida นะคะ แล้วก็เมื่อกี้แอบดูไฮไลท์ข่าวต้องบอกว่าแซ่บทุกข่าวจริงๆ แล้วก็วันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าช่วง Pop Show นะคะ เราจะได้เจอกับสาวสวยสุดแซ่บน้องมิวส์นะคะ ที่เขาบอกว่าจะมาเชิญชวนถ้าใครเนี่ยโสดวันข้ามปีมันคงไม่ดีนะคะกับซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่ารีบเลยยังไงฝากติดตามกันด้วย แต่ก่อนค่ะที่เราจะไปเจอกับน้องมิวส์ในช่วงที่สองนะคะเรามาอัปเดตข่าวบันเทิงก่อนดีกว่า ข่าวแรกของเราอันนี้น่าตกใจมากๆเลยเป็นข่าวของครอบครัวพี่เบเอ่อครอบครัวพี่มิกกับพี่เบนซ์ขออภัยนะคะคือเรื่องราวเป็นแบบนี้คือมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกลางห้างดังนะคะเมื่อคุณแม่ของนักแสดงสาวก็คือคุณเบนซ์พรชิตาค่ะวัย เจ็ดสิบห้า ปี ประสบอุบัติเหตุกลางห้างดังนะคะเหตุการณ์ก็คือขณะกำลังเข็นรถเข็นลงบันไดเลื่อน แต่ล้อรถเนี่ยดันไม่ล็อกกับทางเลื่อน ทีนี้ทำให้ลากคุณแม่ของเธอค่ะ ลงมาด้วยความเร็วไปกระแทกกับเคาน์เตอร์ของร้านค้าด้านล่างโอ้ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะแล้วก็ใบหน้านะคะ ซึ่งเขาบอกเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยทางห้างดังค่ะ ไม่ได้มีการเข้ามารับผิดชอบแต่อย่างใดซึ่งล่าสุดค่ะคุณเบนซ์คุณเบนซ์พรชิตานะคะแล้วก็สามีอย่างคุณมิกบรมวุฒิเนี่ยได้อัปเดตอาการของคุณแม่ค่ะพร้อมยอมรับว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ส่งผลต่อสภาพร่างกายและจิตใจคุณแม่และคนในครอบครัวมากที่สุดทางห้างเองเนี่ยพอคุณเบนซ์เขาออกมาเขียนเนาะตอนนี้ก็ติดต่อกลับมาบอกว่าจะรับผิดชอบให้ดีที่สุด ซึ่งอาจจะต้องเจรจาตกลงกันอย่างจริงจังอีกครั้งนะคะโดยทั้งคู่ก็บอกว่าเจตนาจริงๆหลังจากโพสต์เรื่องราวลงโซเชียลเนี่ยก็คืออยากให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนเลยรวมถึงอยากให้มาตรการความปลอดภัยของห้างเนี่ยเข้มข้นมากกว่านี้ด้วยค่ะ
แต่แค่ว่าหลังจากที่ล้มไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้เหมือนขาแกเหมือนเดินไม่ค่อยโอเคอะเดินไม่เหมือนเดิม ความที่แม่เป็นคนแบบทำอะไรคล่องแคล่วอะไรเป็นคิดว่ามันไม่น่าเป็นไรนะแต่มันกลายเป็นว่าพอแกทำอะไรไม่ได้เหมือนใจคิดน่ะ มันเขาเขารู้สึกแย่เออมันมี
เหมือนสภาพจิตใจไม่ค่อยดีถึงขั้นเราต้องพาไปหาจิตแพทย์ปรึกษาเลยนะ
อืมอืมใช่ ทางเอ่อทางห้างก็โทรมาคือเอ่อทางนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะเอ่อจะพยายามดูแลให้ดีที่สุดอยากจะอยากได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือแค่ขอให้เช็คระบบให้มันดี แล้วก็มีวิธีในการที่จะแบบดูแลลูกค้าของคุณ ทันทีที่มันเกิดอุบัติเหตุ อยากจะออกมาพูดด้วยคือเพราะว่า ตรงนั้นน่ะมีคนมาบอกว่าคุณป้าเป็นคนที่สี่เดือนนี้ ที่ร่วงแต่คนอื่นอาจจะไม่ได้เจ็บเท่าเรา
โอ้ก็เป็นคนที่สี่ของเดือนแล้วยังไงก็ฝากด้วยสำหรับมาตรการความปลอดภัยนะคะเพราะว่าเชื่อเลยว่ายิ่งคนอายุเยอะๆอ่ะการล้มการที่โดนอะไรแบบนี้กว่าจะหายมันใช้เวลายังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องนี้ก็ขอให้คุณแม่หายไวๆนะคะพี่เบนซ์ตอนที่อีกหนึ่งข่าวค่ะเรื่องราวของคุณสิงห์วรรณสิงห์แล้วก็คุณมาริยาอย่างที่ทราบกันดีทั้งคู่ลดสถานะเรียบร้อยแล้วเป็นแค่เพื่อนกันนะคะครั้งนี้ก็จะเป็นการอัปเดตครั้งแรกเลยละกันถือว่าหลังจากที่เขายุติความสัมพันธ์ในฐานะคนรักนะคะตอนนี้ตัดสินใจละสถานะเหลือเพียงคำว่าเพื่อนนะคะโดยก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงยืนยันค่ะว่าไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องล่าสุดทางทีมข่าวของเราค่ะได้เจอฝั่งของหนุ่มสิงห์เป็นครั้งแรกโดยเจ้าตัวได้อัปเดตนะคะบอกว่าสภาพจิตใจหลังกลับมาปักป้ายโสดให้ฟังเขาบอกว่ายอมรับเลยนะว่าแผลใจอ่ะมันยังรักษาไม่ได้ยังไม่หายเต็มร้อยแล้วก็ขอรักษาระยะห่างจากอีกฝ่ายก่อนนะคะใช้ธรรมชาติเยียวยายังตอบไม่ได้ตอนนี้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีโอกาสรีเทิร์นรักหรือเปล่าค่ะ
ตอนนี้ก็อาจจะเป็นผมเองที่ขอ ขอรักษาระยะแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งใจว่าถึงจุดหนึ่งที่ทุกอย่างโอเคแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันได้ตามปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนี่เพลินพอโควิดจบแล้วเรามีโอกาสกลับไปทำสิ่งที่เรารักอีกครั้งเราก็ค่อยๆค่อยๆกลับมาทำงานที่เราเรารักมันจริงๆแล้วก็มันก็เป็นทั้งการทำงานด้วยเป็นทั้งการเยียวยาไปด้วยในตัวพร้อมๆกันครับคือเรื่องโอกาสว่ามันจะเป็นยังไงได้เหมือนเดิมนี่คงไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมหรือขึ้นอยู่กับน้องนะครับมันแล้วแต่จังหวะชีวิตแต่ละคนแล้วก็ พวกเราก็พยายามกันเต็มที่สุดๆแล้วนะครับไม่มีใครมีความเสียใจอะไรย้อนหลังแล้วก็ เอ่อไม่มีใครโทษกันแล้วกันไม่มีใครโกรธกันแล้วกันนะครับเพียงแค่มันเป็นจังหวะชีวิตที่มันไม่ได้จริงๆเราก็ เราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นถ้าวันหนึ่งมันจะกลับมามันก็เป็นของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปอะไรมันนะครับแต่ว่าไม่คงไม่กำหนดกันไว้ก่อนตอนนี้เขาก็โฟกัสชีวิตของเขาผมก็โฟกัสชีวิตของผมไปเออพูดคุยกันอยู่ถึงจุดหนึ่งครับแต่ว่าตอนนี้ผมเองก็ขอรักษาระยะนิดหนึ่งเพื่อจะได้จะได้หายดีครับ
โหเราฟังแบบนี้เราก็แบบเออใจสลายเหมือนกันนะคะเพราะเข้าใจว่าบางทีคนเราพอเลิกกันมันจะให้เป็นเพื่อนกันทันทีมันทำไม่ได้ไงส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะเนี่ยข่าววันนี้ของเราทำเอาเอ็มจะเป็นไบโพล่าละเมื่อกี้ข่าวของคุณสิงห์ก็คือเศร้ามากข่าวของน้องนายต่อไปก็คือ happy ฟินแบบสุดๆเลยนะคะเพราะว่าล่าสุดนายณภัทรค่ะควงใบเฟิร์นพิมชนกนะคะไปเดทกันกลางเยาวราชเลยและทีเนี้ยก็มีคนแบบถ่ายคลิปเอามาลงแบบ TikTok กันเยอะมากนะคะทำเอาเยาวราชแตกเลยหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยควงกันออกเดทไปกินขนมปังเจ้าดังอร่อยๆกลางเยาวราชนะคะเขาก็มันก็ถือว่าเป็นเดทแรกนะหลังจากที่ทั้งคู่ประกาศสถานะสิ้นสุดทางเพื่อนล่าสุดนายณภัทรค่ะเผยว่าก็เป็นวันน่ารักน่ารักที่ชวนกันออกไปเดินเล่นเยาวราชยอมรับนะว่าเป็นเดทแรกก่อนจะบอกว่าขนมปังวันนั้นน่ะอร่อยมากแล้วก็มีตกใจเหมือนกันค่ะที่เป็นแฟนเข้าไปรุมถ่ายรูปแต่ก็ชื่นชมทุกคนนะที่ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเราทั้งคู่ พร้อมยิ้มรับสถานะว่าตอนนี้กำลังเร่งทำคะแนนอยู่ ส่วนคำตอบของฝ่ายหญิงที่หลายคนรอฟังนั้นนะเขาบอกว่าเก็บไว้ไม่บอก แต่ยอมรับว่าได้ยินแล้วดีใจมากๆนะคะ หลังฝ่ายหญิงนะเขาบอกว่ามากระซิบข้างหูเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็ก็เป็นอะไรเล็ก ๆ ที่ผมรู้สึกว่าคนทั่วไปได้ทำกันเราผมก็ไม่อยากพลาดโอกาสที่แบบได้ทำเอ่ออะไรทุกอย่างอย่างที่ที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ก็ดีใจครับ จริง ๆ ไม่ได้ตอนที่เราอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารักมาก ๆเลยก็คือให้พื้นที่เรามากเลย ซึ่งซึ่งถ่ายได้นะไม่ได้ห้ามนะ แต่อย่าอย่าอย่าเรียกไปถ่ายเขิน
เหมือน moment มันเปลี่ยนไปไหมคะนาย
ไม่เกรงนะ ก็รู้สึกว่าธรรมธรรมดาธรรมดาสบายสบายก็เป็นตัวเราแล้วก็เป็นเป็นตัวเขาเองก็น่าจะดีที่สุดนะครับผม
อ่ะพี่ถามพี่บอกว่าใบเฟิร์นบอกว่าตอนนั้นที่อยากให้เราให้นักข่าวไปถามให้นักข่าวก็ไปถามให้แต่ใบเฟิร์นบอกว่าอยากมาบอกนายเองเขาบอกว่ายังไงบ้าง ไม่อยาก
ก็
ไม่ยอมเปิดใจให้เราไหมหรือให้ยังไง
เขาก็มากระซิบผมครับมากระซิบ
ก็ทิปค่ะ
แต่ผมก็แบบอะไรนะไม่ได้ยินอะไร กระซิบกระซิบว่า ขอเก็บไว้เป็นความทรงจำตัวเองดีกว่า
อ่ะพี่ถามตรงๆสถานะตอนนี้ ตกลงเป็นแฟนหรือยัง
ก็ กำลังทำคะแนนอยู่ครับกำลังทำคะแนนอยู่ ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าลองไปถามเขาดูนะว่าให้คะแนนเท่าไหร่
โอ้ยตายแล้ว อ่านคนเดียวก็คือยิ้มแก้มจะแตกคุณผู้ชมมันเขินนะ เราก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยแต่เราฟินไปด้วย ด้านคุณพ่ออย่างคุณพ่อหนุ่มกรรชัยนะคะที่ตอนนี้ยกให้เป็นพ่อสื่อเปิดทางให้กับทั้งคู่แล้วนะคะก็ลองถามดูว่ารู้สึกยังไงบ้างพี่หนุ่มก็บอกว่าเออตอนนี้เห็นแบบนี้ก็ฟินเหมือนกันนะคะดีใจที่ทั้งคู่เนี่ยเริ่มศึกษาดูใจกันบอกว่าเหมาะสมกันมากๆเลย และมีการแอบเชียร์ด้วยนะ บอกว่าอยากจะให้เลื่อนเป็นแฟนกันเร็วๆค่ะ
มันก็เป็นมุมของเขาแล้วอันนี้ก็ต้องต้องไปสัมภาษณ์เขาอะเนอะแต่ว่า แต่ในมุมของเราอะเราก็รู้สึกดีใจเพราะว่า เอาจริงๆคือคือกับใบเองอะผมผมก็ happy กับเด็กคนนี้มานานแล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้น่ารักนะครับแล้วก็แบบเขาเป็นคนที่เอ่อต่อสู้นะฮะก็คือคือคือเท่าที่เคยสัมภาษณ์น้องมาแล้วก็แล้วก็เห็นในมุมมองต่างๆเนี่ยผมก็เชื่อว่า สองคนนี้เขาเหมาะกันมากก็ต้องไปไหนมาไหนเขาก็ต้องไปด้วยกันก่อนเราก็คงจะไปอยู่ตรงนั้นก็คงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม ฮะ โอ้โหมาก มาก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 เพราะตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะจะสองคนจะจะจะพูดแบบไหนอะไรเงี้ยก็นายเขาก็สุภาพบุรุษนะสุภาพบุรุษนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาก่อนในวันแรกเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการเปิดทางแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรที่เป็นการมัดฝ่ายหญิง อ่ามันไม่ได้เป็นการมัดมือชกนะฮะเขาก็แบบต้องต้องถามฝ่ายหญิงด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ให้เกียรติฝ่ายหญิงอะไรเงี้ยโอ้แน่นอนคือ คือคือเขามีความรักกันไปถึงฝั่งได้มันก็ยิ่งดีไง
ตายแล้วทางเราก็แบบนวดแก้มเลยมันเขินไปหมดเลยยังไงก็รออัปเดตแล้วกันนะคะสถานะของเขายังไงก็ปล่อยเป็นธรรมชาติถ้าใครที่เห็นก็อาจจะมี snap snap แต่ก็อย่าเข้าไปรบกวนในเวลาส่วนตัวกันแล้วกันนะอ่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาถึงช่วงป๊อปโชว์กันแล้วนะคะเรามีสาวสวยคนนี้มาเลยคุณมิ้วอรพัชยานะคะทิ้งทวนความโสดสิ้นปีจะเป็นเพลงอะไรเจอกันช่วงหน้าค่ะ เย้มาแล้วนะคะช่วงที่สองของเราค่ะช่วงนี้เอ็มมีแขกรับเชิญพิเศษอยู่กับเอ็มด้วยแล้ววันนี้เอ็มบอกเลยเอ็มแต่งตัวเนี่ยเข้ากับคอนเซปต์ของน้องมากเลยต้อนรับน้องมิ้วอรพัชยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห มันจะสวยแซ่บอะไรขนาดเนี้ย
มันมันต้องมันต้องมาแล้วค่ะ มันต้องแซบแล้วค่ะ
คือผมเอยหน้าเอยนี่คือแบบเป๊ะมากคุณผู้ชมอยากจะให้เห็นแบบใกล้ๆว่าตัวจริงน้องเขาสวยมาก ก่อนอื่นเลยให้น้องมิ้ว
วายย่อ
ว่ายอแนะนำตัวก่อนละกันกับแฟนๆ Pop News Daily ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Pop News Daily ทุกคนเลยนะคะ มิวอรพัสยานะคะแกรมมี่โกลด์ค่ะ
นี่โอ้โหอย่างที่บอกว่าวันนี้จัดเต็มแน่นอนแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปจะมีโชว์ด้วยแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
น้องมิ้วเห็นว่าทำหลายอย่างมาก
ทำหลายอย่างในที่นี้หมายถึง
กีฬาก็เล่นใช่ไหมขี่เจ็ตสกี
อ๋อ เจตสกีใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรอีกเล่าให้พี่ฟังหน่อย
สายบุกก็ตอนถ้าเป็นกีฬาก็ตอนนี้ก็มีเจตสกีค่ะที่กำลัง
ค่ะ
กำลัง
อินอยู่
อินกำลังฮิตใช่ค่ะกำลังอินกับตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็
ค่ะแล้วนอกจากนั้นยังมีการช่วยคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยว
มีทำเอ่อ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้คุณแม่กลับไปที่บ้านแล้วก็ไม่ค่อยได้ช่วยแล้วค่ะแล้วก็จะมีเอ่อทำมูลนิธิด้วยค่ะเป็นอาสาปอเต็กตึงค่ะ
อ๋ อ อืม แล้วตอนนี้เรายังทำอยู่ไหมพอ
ทำอยู่ค่ะ
แล้วแบ่งเวลายังไงกับการที่ต้องเป็นศิลปินแล้วไปขี่เจ็ตสกีอีกแล้วก็ช่วยเหลือคนอีก
แต่ละกิจกรรมมันจะเวลาไม่ซ้ำกันนะคะ ถ้าสมมติว่าว่าเราไม่มีงานร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบถ้าตอนเช้าเราไปขี่เจ็ตสกีแดดแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีซ้อมต้องซ้อมเต้นร้องเพลงอะไรเสร็จทำอาสาก็จะทำช่วงกลางคืนค่ะ
<laughs> เออ อืม อืมก็เรียกว่าแบ่งเวลายังแบ่งเวลาได้อยู่
ได้ค่ะ
อ่าแล้วก็มีเวลาดูแลตัวเองให้แบบสวยงามขนาดนี้
ด้วยค่ะไม่ได้เลยอันนี้
วันนี้กลับมาพร้อมซิงเกิลใหม่ชื่อว่าอะไร
<laughs> รีบเลยค่ะ
รีบไปไหน
รีบเข้ามาจีบเลยเออ
อันนี้พูดถึงอันนี้ชีวิตจริงด้วยป่ะหรือว่าแค่เป็นเพลง
แน่นอนค่ะ
<laughs> เอาตอนนี้งั้นก็ถามได้สิโสดอยู่เหรอ
เอาแน่นอนค่ะพี่หนูเพลงหนูกี่ปีกี่ปีโสดหมดเลยค่ะ
อ่า อ๋อซิงเกิลหน้าไม่แน่
ซิงเกิลนะก็น่าจะโสดอยู่ตอนนี้แหละค่ะ
ก็คือคอนเซปต์เพลงนี้ชื่อว่ารีบเลยพูดถึงคนที่เป็นโสดและต้องการเปิดโอกาสเหรอ
ใช่ค่ะ เปิดแล้วค่ะแต่ว่าขอแบบว่าแบบ รีบเลยแค่พี่เดินเข้ามาทักไม่ต้องจีบรีบเลย
อ่าก็เป็นคอนเซปต์สนุกสนุกส่งท้ายปลายปีนี้ด้วยไหม
คลิกเลย ใช่ค่ะ
อ่าแล้วคอนเซปต์นี้มันมาจากไหนเริ่มต้นแบบใครเป็นคนจุดประกายเรา
ก็คือด้วยความที่ผู้ใหญ่ในแกรมมี่อะค่ะเห็นว่าทีมโปรดิวเซอร์เห็นว่าเป็นคนชอบเต้นเป็นคนรักการเต้นแล้วก็เป็นคนที่แบบ
อืม อืม สนุก
อินอินกับเพลงเร็วๆจังหวะสนุกสนุกแล้วเขาเห็นว่าแบบเราเราห่างกับปาร์ตี้มาสักพักแล้ว
อ่า <laughs>
พวกเราห่างกับปาร์ตี้กันมาสักเขาก็เลยต้องการให้เราเนี่ยเปิดมาด้วยเพลงแบบว่าสนุกสนุกเลยเต้นเลยใช่ค่ะ
เออ ปังๆเลย เพราะว่าเห็นบอกว่าน้องเขาเต้นเก่งถึงขั้นออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินเหรอ
มีบ้ามีบ้างค่ะพี่ใช้ใช้คำว่ามีบ้างดีกว่าใช่ค่ะพอได้บ้างอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ใช่ไหม เออแล้ว แล้วเราเต้นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อู้เต้น เต้นตั้งแต่ร้องเพลงจำจำความได้ก็ก็เต้นแล้วนะคะหมายถึงว่าแบบเต้นหน้าฮ้านเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเต้นใช่
เออ <laughs> เออเออเออ แล้วแนวไหนที่เราแบบถนัดอะไรเงี้ยมีแบบคอวง
ค่ะ
cover เราเต้นด้วยไหม
มีบ้างค่ะมีด้วยแต่ว่าถ้าถามว่าชอบแบบไหนก็ชอบหน้าฮ้านนั่นแหละค่ะ
มีบ้างเออ เออแบบสนุกสนุกเนาะมาม่วนม่วนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเพลงนี้มิวสิกวิดีโอเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อู้ดีมากเลยค่ะก็คือเป็นเป็นเหมือนแนวการถ่ายที่มิวไม่เคยถ่ายมาก่อนจะมีความผสมกับความแบบ
<laughs> เออ นี่ใช่ไหมอาเนี่ยเราขอแอบชมหน่อย
อินเตอร์ใช่ค่ะ แล้วก็เต้นเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่เต้นยับมากๆเต้นแบบสุด
อุ้ยงี้มิ มิวต้องพาแดนเซอร์มาหาพี่สักสิบคนนะถ้า เอ็ม วี ขนาดเนี้ย <laughs> เออ
ๆจริงค่ะ พอไหมล่ะคะพื้นที่ตรงนี้
ถ่ายกันกี่วันเนี่ยดูฉากแบบ
อันนี้ถ่ายวันเดียวค่ะแต่ว่าซ้อมนานมากตัวมิวเองมิวซ้อมนานมาก
อู้ โอ้เพราะว่ามันต้องเป๊ะมันต้องแบบทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซีนไหนยากที่สุดหรือว่าแบบยากพอกันอืม
ยากเหรอคะ จะมีซีนเต้นไขว้ขา ค่ะนอนนอนวันวันนี้ไม่มีเพราะว่า
วันนี้พี่จะได้เห็นไหม
เพราะว่าเราไม่สามารถนอนตรงนี้ได้ใช่ค่ะ
<laughs> เรา เอาเหรอ อ๋อมันจะมีใน เอ็ม วี ใช่ไหมสามารถไปดูได้อ่าแล้วคอนเซปต์ของตัว
มีค่ะใช่ค่ะ
เอ็ม วี เนี่ยเราพยายามเล่าถึงอะไรอ๋อเมื่อกี้นี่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 คุณผู้ชมอันนี้
นี่ค่ะไขว้ขานี่ ยังมา
อุ้ย เซ็กซี่มาก
แต่ในใจนี่คือฮึบสุดแล้วนะคะพี่ฮึบแบบว่าใช่ค่ะ
มันแบบอึ๊บอึ๊บ คอนเซปต์ เอ็ม วี เล่าหน่อยว่าพูดถึงอะไรในเพลงนี้
เป็น feel เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็น queen ที่แบบว่าเป็น
อ่า
queen ที่รอใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาซึ่งก็แบบ โปรยเสน่ห์ตรงนู้นหยอดตรงนั้นหยอดตรงนี้โปรโมทก็แล้วอะไรก็แล้วก็คือแบบว่าอืม
อ่า อ่า
หวังว่าแบบสักคนนะจะต้องมาหาเราสักคนหนึ่ง
แล้วเรามีเป้าหมายไหมแบบเล็งไว้ไหม
ไม่มีเป้าหมายเล็งแบบเทกระจาดอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาเรียกว่าแบบกวาดเงี้ยเหรอ
ใช่
<laughs> ได้หมด
เล็งแบบเทกระจาดอย่างนี้เลย
เออแล้วพอเราปล่อย เอ็ม วี แล้ว feedback มันเป็นยังไงบ้างใน YouTube ต่าง
จริงๆเพิ่งปล่อย เอ็ม วี เองนะคะเมื่อเมื่อวานนี้เลย
ๆอ่า แต่พี่แอบไปอ่านมานะ แอบไปอ่านพวกแบบคอมมงคอมเมนต์เขาก็มีบอกว่ากลับมาพร้อมกับจังหวะสนุกสนุกอะไรเงี้ยบอกว่า
อ่า หนูก็อ่าน
rhythm มันมากแซบยืนหนึ่งรับปีใหม่
ใช่ค่ะส่วนมากจะบอกว่ากลับมาอีกครั้งนี้ก็คือแบบว่าแซ่บมากกว่าเดิมแล้วก็แบบปังมากกว่าเดิมแข็งแรงมากกว่าเดิมซึ่งซึ่งเราก็พยายามทำให้มันออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่า
เออ อืม
ทุกเพลงที่มิวเอ่อเป็นเพลงเร็วที่มิวเคยเต้นเต้นมาค่ะก็จะไม่มีเพลงไหนที่แบบเต้นขนาดนี้เลยจริง
ค่ะ โอ้แต่แนวเขาดูแบบอินเตอร์ขึ้นไหมดูแบบเออ
ๆใช่ค่ะด้วยค่ะใช่
โอ้ถ้าพูดขนาดนี้พี่รู้สึกว่าแฟนๆหลายคนก็อยากจะชมแล้วว่าโชว์ของน้องมิวจะเป็นยังไงวันนี้มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมที่เขาแบบคอยสนับสนุนหรือว่าติดตามเราก่อนที่จะไปชมโชว์ช่วงหน้า
ก็เพลงใหม่ปล่อยออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มิว comeback แล้วอีกรอบหนึ่งอยากจะให้ทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนอย่าลืมไปดู เอ็ม วี แล้วก็ไปติไปชมกันได้นะคะ มิวอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยจริงๆ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆแชร์ทุกๆไลค์ทุกๆกำลังใจด้วยจริงๆค่ะ
อืม
เข้าไปฟังเพลงรีบเลยนะคะ ไปชม เอ็ม วี ได้แล้วที่ Grammy Gold Official ใน YouTube ค่ะ
อ่ายังไงก็ฝาก เอ็ม วี ด้วยนะคะ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เพราะว่าช่วงหน้าน้องมิวจะมาโชว์แบบสดๆเลยจัดเต็มค่ะ ช่วงหน้าเจอกันใน Pop Show ค่ะ
สายตาคู่นั้นที่มันเอาแต่จ้องที่มันเอาแต่มองกันอยู่ได้นี่กำลังคิดอะไรอยู่ใช่ปะ เอาดีๆนะคะคุณพี่คะนี่คิดจะจีบหรือเปล่านะใจมันยิ่งบางชั่วโมงนี้ หัวปีท้ายปีแล้วก็ยังไม่มี for and แฟนสักทีคำว่า you kiss me ไม่เคยจะได้ ตัวเล็กอุ้มง่ายไม่ลายใจพร้อมจะแค่ห่วงใยนะไม่ได้โปรโมทจีบตอนนี้โปรโมชั่นคนโสดมีพร้อมใช้เข้ามาไล่ความโสดช่วยกันได้ไหมชีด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 ีชิวไล่ออกไปให้ไกลเหลือแค่เราสองคน มันก็จะแน่นในตาความโสดจึงน่าทนได้รักจากใครสักคนคำว่าโลนคงหายไป ช่วยกันได้ไหมชีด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 ีชิวมันเหนื่อยมันเพลียจะไม่ไหวอยากได้ใครมาดูแล อาเป็นพี่ได้เปล่ามาทลายความเศร้าที่ติดใจหัวใจเช่าเช่านั้นมันอ่อนแอเราแค่มีใครมาเติมเต็ม จะดินเนอร์เลยไหมกินอะไรคะจะไปเที่ยวที่ไหนให้บอกมาสวยใสใสเพชรทำไมใส่ป้าเขารักจริงใจก็ไม่ได้มาหลอกรีบหน่อยพี่ชายเงาจะตายชักอย่าโมเมนมุงมิงพูดคำว่ารักให้ความโสดที่มีอยู่ไม่ได้หยุดพักแค่ไปเดินเข้ามาทักไม่ต้องจีบรีบเลย หัวปีท้ายปีแล้วก็ยังไม่มี for and แฟนสักทีคำว่า you kiss me ไม่เคยจะได้ ตัวเล็กอุ้มง่ายมีลายใจพร้อมแต่แค่ห่วงใยยังไม่ได้โปรโมทจีบตอนนี้โปรโมชั่นคนโสดมีพร้อมใช้ เข้ามาไล่ความโสดช่วยกันได้ไหมชีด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 ีชิวไล่ออกไปให้ไกลเหลือแค่เราสองคน มันก็จะแน่นในตาความโสดจึงน่าทนได้รักจากใครสักคนคำว่า alone คงหายไป ช่วยกันได้ไหมชีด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 ีชิวมันเหนื่อยมันเพลียจะไม่ไหวอยากได้ใครมาดูแล เป็นพี่ได้เปล่ามาทลายความเศร้าที่ติดแจหัวใจ เจ้าเจ้านั้นมันอ่อนแอเราแค่มีใครมาเติมเต็ม จะดินเนอร์เลยไหมกินอะไรคะจะไปเที่ยวที่ไหนบอกมาสวยใสใสเป๊ะทำนิสัยป้าแค่รักจริงไก่กาไม่ได้มาหลอกรีบหน่อยพี่ชายเงาจะตายชักอย่าโมเมนต์มุงมิงพูดคำว่ารักให้ความโสดที่มีอยู่มันได้หยุดพักแค่พี่เดินเข้ามาทักไม่ต้องจีบรีบเลย
อู้ สุดยอดเสียงกรี๊ดมาได้ค่ะ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์นะคะขอบคุณค่ะ เหนื่อยไหมพี่ดูแล้วพี่ไม่เหนื่อยพี่สนุกพี่อยากดูต่อ
หนูดูเหนื่อยเหรอคะ
<laughs> อุ้ยเต้นเต็มที่มากเลยอ่ะมันเลิศมันปังสุดแล้วอย่างนี้ต้องมีแบบ challenge ท่าเต้นหลีด้วยไหมอ่ะ
โอ้โหอยากมีค่ะจริงๆแต่เอา
อยากมีแต่มันเต้นตามยากเหมือนกันนะมิว
ก็สักสักท่าสองท่าก็ยังดี
อ่ะได้ไหมได้ไหมอันนิดนึงนิดนึง
เข้ามาไล่ความโสดอย่างนี้ค่ะ
โอเคแต่ว่าตอนนี้พี่จะบอกว่ากล้ามเนื้อคอพี่อ่ะ
ได้ไหมคะ เกิดอะไรขึ้น
มันมันพลิกอยู่ <laughs> มันไม่สามารถเต้นได้ที่พูดเรื่องจริง เออ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็คือถ้าใครอยากจะดู challenge เข้าไปดูใน เอ็ม วี แล้วแกะท่ากันได้ถูกไหม
ได้ค่ะหรือว่าใน TikTok มิวก็ได
เดี๋ยวส่ง ทีมงานบอกว่าเดี๋ยวทีมเราส่งการบ้านให้ใน
้
TikTok ไปดูได้จริงเพราะว่า
จริงใช่ไหมคะ หนูรอแชร์เลย
<laughs> แชร์เลยเห็นใจน้องเหมือนกันเนาะเพราะว่าเต้นเสร็จต้องมาแบบสัมภาษณ์แบบเนี้ย
โอ้สบายมากค่ะมันจะเป็นแป๊บหนึ่ง
เออ แต่ดูไม่เหนื่อยนะ
ดูไม่เหนื่อยเหรอคะ
เออ <laughs> โอเคอยู่นะอ่ะทีนี้ซิงเกิลหน้าแอบบอกเราได้ไหมว่าเพลงจะเป็นแนวไหนยังจะเป็นเกี่ยวกับความโสดไหมหรือว่าพอซิงเกิลนี้เราเลิกโสดละ
โอเค เอาจริงๆหนูว่าโสดมาทุกปีหนูก็หนูก็หวังว่าสักซิงเกิลหนึ่ง
พี่ว่าหลังจากเนี้ยเชื่อไหมไม่โสดแล้วคนต้อง ดี เอ็ม หาแบบพรึบพรับอ่ะ
สา ธุเอา ดี เอ็ม ดีๆนะคะพี่แบบว่าขายปูขายปลาแล้วนะคะ
ขายผู้ขายปลาไม่เอาอ่าสุดท้ายนี่ค่ะฝากช่องทางการติดตามหน่อยว่าจะเป็น ไอ จี หรือ YouTube อะไรขายได้เต็มที่เลย
ถ้าตอนนี้นะคะ เอ็ม วี เพลงรีบเลยก็รับชมได้เลยนะคะทาง YouTube Grammy Gold Official หรือว่าจะเป็น Miu อรภัสยา Official ก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าเป็นใน Facebook ไอ จี Fanpage ก็ใช้ชื่อเดียวกันเลยค่ะ muse dot suksai ใช่ค่ะ
นี่พี่ขึ้นให้แล้วใครที่อยากจะติดตามน้องมิวนะคะก็ไปกด
ตามนี้เลยใช่
subscribe หรือว่ากด follow ได้เลยตามช่องทางนี้วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะที่มารายการของพี่ซิงเกิลหน้าขอให้มาพร้อมกับ
พร้อมกับ
คนรู้ใจ
ว้า
<laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะหมดเวลาของ Pop News Daily นะคะเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
สายตาคู่นั้นที่มันเอาแต่จ้องที่มันเอาแต่มองกันอยู่ได้นี่กำลังคิด